กา PZ35 ฮะซึ่งเป็นรถถังเยอรมัน <coughs> ซึ่ง เราจะมา ลองดูกันว่า ผมกลับมาเล่นรถถังเยอรมันแล้วมันจะ รู้สึกดีหรือไม่ สบายใจหรือเปล่า มา โอ้โหคันเล็กเลยอะ คันมันแลดูเล็กไปเลย ซึ่งไม่ว่ากันนะ เราดูที่สรรพคุณมันดีกว่า นี่เป็นการมีแต่กระสุนแค่นิดเดียวนะ แล้วก็ยิงได้นัดเดียวเหรอ อ้าวแล้วรถถังฝั่ง นั้นทำไมผมเลือกมามัน ยิงได้4นัด3นัดวะ ผมงงเลยหรือมันเป็นอยู่ที่การอัพด้วยโอ้มันการ ฝั่งนู้นหมดเลยทุกคน เข้าไปอะ ไม่รีบไปช่วยเพื่อนเราจะตายฟรีนะ เรารีบไปช่วยอะ อยู่ไกลๆแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่องใจให้นิดๆแต่ดู เธอช่างเฉยเมยเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันต้องหัวก้อยต้องเสี่ยงกันก็เหมือนกัน คนน่ารักก็เยอะนะแต่ไม่โดนเฮีย ที่มองดูทั่วๆไป คนธรรมดาอย่างฉันนั้น เธอคงจะไม่สนใจ เอาแหละเตรียมใจไว้หน่อยมึงต้องตาย โอตะดากูช่างหัวมึงไม่สนใจหรอก เปียง โอ้นั่นแกใส่ไหนแก เปียงโอ้ย easy กินหมูเลยฮะ อู้ไม่โดนบัดแค่ไหน เป็นได้จังไหนนะ นี่ไงจ้าเอ๋ไปเลยฟังเก๋จ้าเอ๋เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยเยอะเลย โอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยยิงโดนวิญญาณ คันนี้จะตายคันนี้จะตายเสร็จผม เสร็จผม เสร็จผมอีกแล้ว เสร็จผม เสร็จผมแน่ๆเลยอ่ะ นี่เหรอคันนี้ดื้อคันนี้โน้นคันโน้นคันโน้นคันโน้นจะตายอ่ะ โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย อันนี้ โตทุกปี มีน้อยโอ้สไนแกนี่แน่เปียงเลยเปียงเลยอีกทีอีกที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 ขอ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  มันดื้อนักหล่ะฮะมันดื้อแล้วหรือ มันดื้อนักจี้มือมันดื้อไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่กล้าขอกันนี้ก่อนนึงนึงมันจะ โอ้ยเหี้ยอันนี้ให้กูฆ่ามึงอะไรเนี่ยมึงเป็นใคร มึงฆ่าได้ไงเนี่ย ภารกิจสำเร็จแต่มันยังไม่พอหรอกนะนี่ไง ยิงดิยิงดิ นี่ไง ยิงดิยิงดิยิงดิยิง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 กูเหรอมึง สามเหาเหรอยิงกูอ่ะมึงสามเหาเหรอมึงเสียงเหาเหรอมึงเสียงเหาใช่ไหมมึงสามเหา มึงเสียงเหามึงยิงกูมึงเสียงเหามากเลยนะมึงรู้ไหมมึงเสียงเหามากเลยอ่ะ มึงเสียงเหามึงเสียงเหามากเลยนะมึงรู้ไหม ก็ยิงใคร ยิงใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูรู้ไหมโอ้โหหายเลยเป็นไงโดนล้าไอ้ควายโง่ <laughs> กูเนี่ยโง่ ปล่อยให้เขาล้า ชีวิต มีแต่คนแย่งล้าหาผลประโยชน์กันกูจะตายไม่ช่วยเวน นี่ไม่ยิงฆ่า <laughs> จบไวจัดเลยอะ ที่หนึ่งอยู่แล้วดูผมยิงคนนี้ไอ้เหี้ยคนอื่นไปไหนกูยิง5 คันเวนกำ ทำใจเธอดู แต่ผมนึกว่าจะยิง2 นัดปิ้วปิ้วอ่ะมันไม่ยิง2 นัดหรอวะ ก่อนนะเมื่อกี้มีรับของ <laughs> คิดว่าผมจะกดเล่นนะสิเมื่อกี้รับของก่อนนะของสำคัญสุด ใครอยากเห็นรถถังนาซีเลเวลสูงๆนี่ไปดูช่องอื่นเลยฮะผมจะเอา ไปอัพ รถถังญี่ปุ่นให้หมดเลย <laughs> แต่หลายช่องก็ญี่ปุ่นแล้วนี่ไหม แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็ฉันน่ะมันเกินคนแลกเปลี่ยนอะไรได้ทำจริง เศษกระจกออกมาทำไมอะเศษกระจก ทำอะไรได้อะเศษกระจกนี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน บาย โอ้ยมีลายพรางด้วยถามจริง ลายพรางที่ซื้อคันอื่นมาได้เปล่าไม่ได้ด้วยนะ ไม่ได้อะแต่โอ้เดี๋ยวมัน ไม่แพงอะไม่แพง โอ้เนี่ยแรงแมงมุมโอ้ ว้าวบล็อกเลยซื้อเลยอะสุดยอดเลย เอาต่อไป โอ้ มันปลดล็อกอย่างนี้ให้ด้วยเออเมื่อเราเล่นคันนี้อ่ะ ปลดล็อกลายน้ำให้เท่เท่ เท่ไปเลยอ่ะ ใครที่ ก็ขอบคุณคนที่ ติดตามผมมาถึง ปัจจุบันด้วยนะฮะซึ่ง เมื่อก่อนนี้โห กว่าจะ10 sub นี่แทบ ไม่มีอะแทบไม่มีเลย น้อยมาก10 sub นี่ ผมรอไปกี่เดือนนะ 3-4 เดือน10 sub <laughs> ตอนนี้จะ3 ปีแล้ว เพิ่งได้100 กว่า100 sub เวรกรรมถามจริง เหมือง โอเค ผมว่า10 ปีคงจะได้สัก1,000 sub แล้วนะ <laughs> ไอ้เหี้ยอดตายก่อนกู มาฮะ ถ้ารายได้หลักใน YouTube ตัดทิ้งไปเลยไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า ถ้าใคร community ดีก็ทำไปอะอย่างน้อยคุณก็มีคนดูอย่างแน่นอนติดตามมันจะเยอะอย่างแน่นอน เดี๋ยวช่องผมไม่มี community อะไรเลยวะ อยากให้มีอยู่นะแต่ว่าใครจะมาเล่นกับผมถามจริง ใครอยากเล่นก็เม้นมา ติดต่อช่องทางไหนได้ก็บอกมาผมจะพยายามเล่นด้วยแล้วกัน โอ้ยยัง หนีก็หนีก่อน โอ้ยเห็นแล้ว เรียบร้อยอ่ะแต่เราไม่ได้ฆ่าโถทีโถที โถทาง กระมังพุซี่ อู้เจาะไม่เข้าหรอกไอ้เหี้ยกูยิงโดนกำแพงเวรกรรม เข้า60เองอ่ะมันอ๋อเราเล่นรถถังเวล น้อยนะมั้งมันก็เลยไม่ค่อยแรงเนี่ย เป็นไร นี่โอ้เจาะไม่เข้าเหี้ยถามจริง จริงฮะถามจริง ยิงไม่เข้าตลอด บอกโอ้ยเฮียยังไม่ตัดก็ไม่โดน ไอ้เหี้ยบอกคนไม่โดนอ่ะมันเกินไป มันจะเหลือร้ายมันจะเหลือร้ายเกินไปแล้ว ตอนผมเล่นครั้งแรกนี่ผมยังงงเลยนะเกมนี้ แต่ตอนนี้มาเล่นก็มันนะมันมาก ต้องทำอะไรแค่บังคับแล้วก็ยิงแค่นั้นเอง easy ตายแพ้มันก็ ใช่ประเด็นโอ้โหโอ้โหโคตรถึกรถอะไรวะเนี่ยเท่เลยวะโคตรถึกเลย อุ้ยแล้วเขาเห็นผมแล้วเมื่อกี้ ดูจากวิธีกระสุนที่ยิงมา อู้สะท้อนออกเวรกรรม เราก็ใช้ มุมวิถีกระสุนบังนั่นแหละเป็นเบส มันเป็นการเล่นขั้นพื้นฐานอยู่แล้วที่ทุกคน ควรจะรู้อยู่แล้วนะว่า ยิงดักไง ใช่ไหมโอ้โดนเพื่อนรัดไปโคตรง่ายเลยว่ะไอ้เหี้ย กูยิงแทบตายไม่ได้ฆ่าสักคัน โอ้โห ปกติผมต้องได้ฆ่า2คันแล้วป่ะโถ่เอ้ย เป็นไรอะ ผมเล่นด่านเมื่อกี้มันไม่มีใครช่วยกูเลยเหี้ยแถมมาแย่งรัดกูอีก ตอนนี้กูยิงมีแต่คนแย่งรัดเหี้ยนี่ไง นี่ไงอีกทีจะโดนโอ้โหไอ้เหี้ยจะโดนอยู่แล้ว จะได้แล้ว ไอ้ก็ นี่อเมริกาโน่เหรอมึงคือศัตรู คู่อาฆาตของ กูยังไงล่ะเก็บกระสุนไปได้เก็บกระสุนไปได้ ไอ้เหี้ยอะไรวะไม่โดน คนจะคิดทุกคลิปไม่ได้อะ หลายคนบอกว่าโอ้ยพี่แหกปากเหี้ยอะไรนักหนา ไม่อยากฟังพี่แหกปากเลยนะ หูผมจะระเบิดอยู่แล้วบางคนก็บอกอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าผมเดาเอา หลายคนคอมเมนต์อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยแต่ไม่ดูคลิปกูเลยเป็นมาอยากเล่นด้วยอย่างเดียวไม่มีใครดูคลิปกูเลยจริง อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยก็เม้นมาเลยฮะเม้นมาพิมพ์แอดมาเลยไม่ต้องเม้นนะ เม้น อยากเล่นด้วย <laughs> ผมไม่รู้เขาก็รู้แหละว่าเขาต้องการอยากเล่นด้วยก็ แอดมาเลยนะที่ชื่อนี่ผมบอกคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่เกมนี้ก็ ใครอยากเล่นเล่นแอดมาเลยครับผมกำลังเล่นอยู่เกมนี้ ติดงอมแงมเลยก็ว่าได้บายอ่ะ มาเล่นไม่พักอ่ะ <laughs> เล่นจะตายจะระเบิดอยู่แล้ว ผมเป็นคนเดียวในโลกเหรอที่แบบทำคลิปเยอะกว่า ยอดซับเนี่ย ถามจริง ไปฮะ รถเรากากสุดเลยเหรอวะ เวล2เองผมนึกว่าเวล3 2ไอ้เหี้ย ก็อยากอัพเวล3อยู่นะแต่ว่า จริงว่า อยากไปครับ ญี่ปุ่นมากกว่านะแต่เล่นเวลน้อยๆมันก็สนุกดีนะ เล่นเวลน้อยๆมันสนุกสนุกอะ เล่นเวลแรงๆนี่ประมาทคือตายนะ ไอเกมนี้มันปรับสมดุลได้อยู่แล้ว เป็นเรนดอมพวกที่คล้ายๆกันนอกจากพวกเขาไม่ช่วยยิงอะจะแพ้เกมนี้ มันก็ใช้ทีมเหมือนกันนะ เกมทีมบ้าบอกูพูดอะไรกูเนี่ย ยิงไม่เข้าจากการนั่งเหนียวอะ ตอนนี้ของ เฮ้ยเรื่องได้แบบได้สุดยอดไปเลยนี่เป็นตัวร้านบ้างนะเฮ้ นี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเสนอหน้ามาแล้วพวกมึง นี่ยิงหลังคาหลุดไปเด้ ยิงหลังคาหลุดไปเด้ อะไร อะไรอะมาส่องลำกล้องใส่งั้นเหรอมาส่องลำกล้องใส่งั้นเหรอ ฮือฮือฮือสะท้อนออกอีกเวรกรรม โอเค ข้างหลังอะอยู่ข้างหลังนั่นไงเชื่อขับรถอย่างนี้ไปเรียนแบบขี่มาใหม่ในหนู ยิงไงยิงไงเอาข้างล่างก่อนโอ้ยมียิงกูมาด้วยสุดยอดเลยอะ ไอตัวนี้ก่อนไอตัวนี้ก่อนตัวนี้มันดื้อตัวนี้มันรั้น ตัวนี้มันไม่เชื่อฟัง โอ้อยู่ข้างล่างมันจะได้เปรียบเรามากกว่าปะอุ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป อย่าลงไปฮะอย่าลงไปเด็ดขาด ลงไปเนี่ยจะโดน2 รุม 1ได้จริง สนุกมันเลยไม่สนุกเราฮะ โอ้ยโดนด้วยไอ้ข้างล่างนี่ยิงผมไหมเนี่ย ดื้อไหวนี่ดื้อโอ้ยอย่าลงไปที่รักอย่าลงไป นี่อย่าลงไปที่รักอย่าลงไปฮะ ยิงให้ยิงไปก่อนนะลูกกระสุนเรา ไม่สบายโอ้ติดหิน ไม่สบองสแบงอยู่แล้วอะ เอาไปเอลเนื้อได้กันเอาก็แปลเซลแล้วแปลเอลเอลแต่เอล โอ้ ตายหนึ่งเนี่ย เปียง เจ็บไหมที่รักเจ็บไหม ยิงความรักไปให้เธอร้องอยู่ไหน มีเล่นโซเนต โอ้ยไม่ติดหินคุยบุกไหน ลงไปเลยแล้วกันเหลือตัวเดียว เสร็จกู เสร็จเยอรมันแล้ว เปลี่ยนเป็นเยอรมันแน่ๆเลยอ่ะ ผมขอเอารถถังลงทะเลได้ปะ ไม่น่าจบเกมแล้วโอ้ ยู เอาวะ เอาวะ ที่หนึ่งลงมาคือเป็นของเราแล้วป่ะ ทำจริง ที่หนึ่ง คุยที่สาม โอ้ยได้300กว่าดาว ก็กาวอยู่ อัพ2,000นี่ไม่ต้องไปอัพตรงหุ่นนี้เลยหุ่นนี้เลเวล5นี่ ก็ได้อยู่นะเลเวล5ดู 7,000นะเอ้ยวิจัยได้แล้วเหรอ 7,000เรามีเท่าไหร่อ่ะ5 5อะไรอ่ะเอาได้ไหม เอาไปเลย นี่เนี่ยโอ้โคตรใหญ่ 400,000ยังซื้อไม่ได้อัพแล้วแต่ยังซื้อไม่ได้เป็นงำ ยังซื้อบ่ได้ดอกยังซื้อบ่ได้ดอก เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 400,000นะไปเล่น เล่นอื่นอัพรอก่อนแล้วกัน นะซื้อเสร็จเราต้องอัพอีกนะ ไม่ใช่แค่นั้นมันดิ โอ้ มานาซีก็ไม่ยอมย่อหรอกฮะ ก่อนจากกันไปมาอยู่กระดานป้อมสิ้นหวัง เกมที่ สุดแสนจะพรรณนา เป็นเกมที่ยึดฐานแต่ไม่เคยยึดกันเสร็จสักทีฮะคือยิงกันดีกันก็จบเกมแล้วยิงมันกว่าใช่ไหมล่ะก็รู้ เป็นด่านฤดูร้อนป้อมสิ้นหวังประเทศอะไรวะกูไม่รู้เหมือนกัน ไปฮะ ด่านนี้ไม่ควรอยู่โล่งๆนะผมว่า อยู่โล่งๆจะยิงง่ายจัด ยิงง่ายจัดถ้าเราเปิดตำแหน่ง เลยก็ศัตรูก็จะรู้นะ ก็ไม่รู้เขามาด้วยกันหรือยังไงอะแต่ผมจะมากับใครผมก็ เล่นตามของผมแล้วกัน อุ้ยยิงได้2นัดไอ้เหี้ยเกิน เดี๋ยวก่อน โคตรแรงยิงทีครึ่งหลอดเอานี่ยิงตรงไหนอีกอะ ไอ้ชี้จะตายเหี้ยไม่ทันทำอะไรจะตายแล้วโอ้โห จะเป็นรถเวล5โอ้ กูแตกคันแรกเลยเวน